สวัสดีครับมื้อนี้ พาเบิ่งวิธีการต้มมาม่าต้มยำกุ้งให้แซ่บครับ สิพากิน มาม่าครับมื้อนี้ง่ายๆรสยอดนิยมครับต้มยำกุ้ง ฝรั่งมักครับรส กินสองห่อพอครับ นี่ครับผมใส่เป็นรสนี้ครับเข้มข้น ของยี่ห้อยำยำครับ แต่คนไทยเอิ้นมาม่าเอิ้นมาม่านำกันเบิดนะครับ ใส่ตะไคร้แล้วก็ พริกตำแล้วก็หอมแดงครับสูตรผม ขาดบ่ได้ต้มมาม่า สูตรผมตรงนี้ผักริมรั้วครับ เดี๋ยวค่อยใส่ครับให้มาม่ามันสุกก่อน เพิ่มความเปรี้ยวแน่ครับนาวน้ำปลาครับ แซ่บครับ เริ่มตัวนี้ครับมีไข่พร้อมแล้วก็ผมมีกุ้งแห้งใส่พร้อมแทนกุ้ง แซ่บอยู่แล้วครับรสนี้ แต่สมัยก่อนนี่สิเป็นซองสี สีเหลี่ยมๆนะครับ ยี่ห้อมาม่าซองน้อยๆ ทุกมื้อนี้แบบนี้ได้หลายกว่าครับแล้วก็รสชาติก็ ซุมนั้นก็สิแซ่บอยู่ครับแต่ว่าเอาไว้โดนเส้นมันสิเป็นขิวๆในบ่รส แต่อันนี้แซ่บซุมื้อนี้ได้หลาย ยำยำ เส้นได้เยอะกว่าครับ ก็เลยครองใจคนกว่า ต้มเอาแบบเส้นนุ่มๆนะครับที่กินสองห่อพอครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปกินเหล้าต่อบ่ได้เดี๋ยวสิอืดโพด พอดีอิ่มครับอุ่นท้อง เมนูที่ไผว่าก็เป็นแบบ ต้มมาม่าง่ายๆแต่ว่าบอกเลยว่าไผเห็นก็ต้องหิวครับ แต่ก็เป็นเมนูกันตายสุดยอดขั้นเทพ ครับผักริมรั้วครับปลอดสารพิษ แต่รั้วเขาเจ้าครับลักมา ผักตำลึงครับ เฮ็ดใส่หยังก็แซ่บ ผมก็สิบีบมะนาวลงอีกครับ มะนาวเพิ่มน้ำปลา ให้เพิ่มน้ำตาลก็ได้ครับแต่ว่าผมบ่มักหวานปานใดต้มมาม่ามักแบบนี้ ก็ไข่ครับผม แล้วไข่ผมบ่มักสุกครับ ชอบแบบดิบๆ สองฟองพอครับผม เครื่องปรุงเดี๋ยวไปใส่ตอนนั่งซดครับผม นี่แหละครับ ต้มมาม่า ให้แซ่บสูตร Luk Esan ครับรสต้มยำกุ้งครับมื้อนี้ ตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปปรุงซดกันครับ ครับเสร็จเรียบร้อยหน้าตาเครื่องปรุงเพิ่งมาบีบลงเมื่อกี้นี่ครับบ่ต้องบีบลงหม้อครับเดี๋ยวมันสิบ่เข้มข้น แล้วก็คลุกครับผม พอดีค่าถ่ายรูปอยู่นี่ครับไข่แบบเยิ้มๆเลยครับสูตรผม ไม่ต้องให้มันแตก แตกก็บ่เป็นหยังครับ นี่ดื่มนมครับบำรุงสุขภาพ กับน้ำปลาบ่เค็ม กับเครื่องปรุงเพิ่งแกะลงเมื่อกี้ มีหยังครัวซองบ่ครับ ครัวซองแซนด์วิช อาหารฝรั่งเศส งานโวรุ่น ครับผักริมรั้วนำแล้วก็มีหอมหอมแดงครับขาดบ่ได้ต้มมาม่าผม พริกทุบ ตะไคร้ครับ แล้วอีตู่ก็ได้ครับแต่ผมบ่ค่อยมักผักอีตู่ปานใด เข้าสุดก็คือผัก ตำลึงนี่ครับแซ่บสุดแล้วครับตำลึงหวาน ขนาดสองซองครับ ต้นชามใหญ่ๆเลย จับมาครบรสครับ สุดยอด เปรี้ยวหวานเป็นรสที่สุดยอดครับสำหรับกุ้ง สดไข่เละๆครับ บำรุงกำลัง เอาหอมแดงหวาน ตามด้วยพริกกับกุ้งแห้ง สุดยอด ต้องห่วงว่าบ่เผ็ดครับเผ็ดเพราะว่าผมทุบพริกใส่หลายครับ ถ้ามีพริกทุบก็ใส่พริกขั่วก็ได้ครับตอนที่สู้พริกทุบบ่ได้พริกสดๆหอมกว่า บอกเลยว่ามาม่ารสนี่แซ่บมากครับแต่ก่อนสิกินแต่ห่อ ซองสี เหลี่ยมๆครับบ้านผมเอิ้นเหลี่ยมๆ แต่ทุกมื้อนี้ แบบนี้ได้หลายกว่าครับ สุดยอด เข้ากันแล้วก็ลึงหอมๆ กุ้งแห้งใส่แทนกุ้งสด สุดยอดครับ แซ่บสู้กับต้มใส่หมึกแห้งได้เลยครับ หมึกแห้งที่นิ่มนะครับตอนต้มใส่กันแซ่บสุดยอดคือกัน ไม่ต้องห่วงเลยน้ำเข้มข้น ผมเติมน้ำปลาก็น้ำลงไป ครับหอมแดงสองหัวเลย เพิ่มปริมาณได้อีกแล้วเฮ็ดให้น้ำซุปหวานพร้อม ครับมาครับ กินได้เบิดครับนี่ บอกเลยว่ามากินน้ำใดกับเบื่อครับแซ่บสุดยอด แต่จะใคร บ่กินครับ หัวแก่พอ สุดยอด ผักต่างๆก็ลองใส่เบิ่งเบิดครับ แซ่บสุดจอมลึงไว้แล้วกัน เราได้กุ้งแห้งครับผม บอกเลยมาม่าเกาหลีสู้ได้ครับ แซ่บกว่ามาม่าไทยเฮา รสชาติปากไผปากมันนะครับบ่ว่ากัน สอนบ่ทันใจครับ เบิดครับ จะได้ แซ่บมากครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ